สวัสดีครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนิติรุตนะครับ ทำคลิปแบบนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปในการ record หน้าจอพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมทำงานออฟฟิศ มา 10-20 ปีแล้วทำงานสายออกแบบทำงานกราฟิกนะครับ แล้วก็ออกจากงาน ออกจากบริษัทเนี่ยไม่ได้ทำงานออฟฟิศเนี่ยมาประมาณ 5-6 ปีแล้ว แล้วก็ มาเช่าแผงหน้าร้านขายของจิปาถะทั่วไปนะครับ ขายของกินขายขนมนะครับ แล้วก็ทำงานออนไลน์ไปด้วย มีหน้าร้านอยู่ที่ Shopee กับ Lazada นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับหลายๆคนก็คงเคยใช้ แล้วก็มี ที่ Marketplace ที่ Facebook แล้วก็ทำแฟนเพจนะครับ ก็ ทำ Dropshipping ด้วยของ CJ แล้วก็ของค่ายอื่นๆที่เขาให้ทำนะครับ ของก็ นำเข้าจากจีนผ่านชิปปิ้งบ้าง สั่งออนไลน์มาบ้างอาลีบาบาบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปเดินสำเพ็งบ้าง ก็สร้างรายได้ให้พอสมควรนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ได้สนุกกับการทำงานออนไลน์ แล้วมันทำรายได้ได้จริง ผมอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นๆที่เขาทำมานะครับ แต่ว่า พอมีรายได้นะครับ แล้วก็แต่อีกตัวหนึ่งที่ทำรายได้ให้ผม ได้ดีได้พอสมควรเลยก็คืออยู่ได้เลยครับ ก็คือ ทำแฟนเพจร้านอาหารทำมาหลายปีแล้วคนกดไลค์คนกดติดตามไม่เยอะหรอกครับ เป็นหลักร้อย แต่ว่าถ้าคุณ search ว่าออกร้านอาหารออกบูธนอกสถานที่เนี่ยผมจะขึ้นหน้าหนึ่งแล้ว เพราะว่าผมSEO ของ Google เนี่ยผมประสบความสำเร็จแล้ว ขึ้นหน้าหนึ่งได้ก็โอเคละสร้างรายได้ได้พอสมควรได้ดีเลยแล้วครับ ในช่วงปลายปีนี้จะพีคมาก โอเคเล่าคร่าวๆ ช่องนี้เนี่ยผมทำมาเพื่อ มาหาเพื่อนนะครับ ไม่มีการเปิดคอร์ส ไม่มีการเสียเงิน ทุกอย่าง ฟรีหมดนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เป็นสังคมของการเรียนรู้ไปด้วยกัน เราจะเรียนรู้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน จริงๆก็พูดง่ายๆเลยคือเรามาเรียนรู้ AI ให้มันทำงานทำเงินให้เราเนี่ยแหละครับ ผมอยากมาหาเพื่อนที่ชอบแบบแนวเดียวกัน ใครที่มีเป้าหมาย ใครที่อยากทำงานแนวนี้ ผมบอกเลยนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งดีไซน์ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งออกแบบ ไม่จำเป็นต้องเรียนมา คุณไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษ งาน AI เนี่ยคุณสามารถใช้ภาษาไทยได้ การออกแบบการดีไซน์มันอยู่ที่ไอเดียคุณที่จะสั่งให้เขาทำอะไรยังไง ไม่จำเป็นต้องเรียนออกแบบมานะครับ เอาเข้าใจคร่าวๆตรงกัน การพูดของผมไม่มีสคริปต์นะครับ ผมจะพูดไปเรื่อยๆอาจจะเรียบเรียงคำพูด หรือว่าจังหวะการพูดเนี่ยอาจจะ ไม่ตรง หรืออาจจะฟังแล้วไม่ชอบไม่เข้าใจก็เอาตามสะดวกนะครับ ใครแนวเดียวกันกับผม อยากเรียนรู้ด้วยกัน อยากมีความรู้ เชิญครับ เชิญเข้ามาพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับของเราไม่มีการเปิดคอร์สเราสอนกันฟรีๆ ใครที่มีความรู้มากๆ อยากจะมีเพื่อนมาสอนก็เข้ามาคุยได้เข้ามาสอนได้ ใครที่มีความรู้น้อย ไม่มีความรู้ อยากจะชอบแนวนี้ อยากจะมาฝึกเชิญเข้ามาครับ แล้วผมจะสอนจะทำคลิปวิดีโอเรื่อยๆ สอนตอบคำถามผ่านคลิป เพราะว่าเราไม่สามารถตอบ real time ได้เพราะว่าเราทำงานไปด้วย คำถามไหนมีเยอะๆ ผมจะคัดมาแล้วก็ทำคลิปวิดีโอต่อไปทำ step by step เลยครับ ไม่มีกักกันนะครับ เอาแบบ เคลียร์ๆกันเลยทำแบบง่ายๆ เป้าหมายต่อไปเนี่ยผมอยาก ทำ AI เนี่ยเข้ามานานแล้วล่ะ ผมเสียดายที่ผมกระโดดเข้ามาช้า จริงๆอ่ะชอบมากเรื่องพวกนี้แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลา แต่ตอนเนี้ย ว่างจากการทำงานปุ๊บหมกมุ่นอยู่กับ AI อ่านหนังสือฟังอาจารย์มาเยอะนะครับ แล้วก็ลองทำลอง test มา 2-3 เดือนแล้ว เข้าใจในระดับหนึ่งที่จะสามารถสร้างรายได้แล้ว ก็เลยอยากจะมาพูดคุยมาหาเพื่อนมาหาความรู้มาหาสังคม การเรียนรู้ใหม่ๆ คือ มาพูดคุยกันมาตอบคำถามกันมา แลกความรู้กันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่ผม อยากให้รู้ก็คือ ตัวแชทบอท ตัว AI generate ไม่ว่าจะเป็น text to image หรือ image to video นะครับเนี่ย ผมลองหมดละ แม้กระทั่งเรื่องการเงิน หรือเว็บไหนที่เราจะไปค้าขาย ตอนนี้นะครับ ผมวางเป้าหมาย ที่จะทำpassiveincome เป็นลักษณะของ print on demand ผ่าน เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ Redbubble อันนี้ตั้งใจไว้ก่อน มันมีหลายตัวครับ แต่ว่าอาจารย์ใน YouTube หลาย ๆ คนแนะนำตัวพวกนี้ผมก็เลยมาศึกษา แล้วก็ เขายินดีที่จะให้พ่อค้าคนไทยเข้าไปร่วมด้วย แต่ Etsy เนี่ย เขาบอกว่าเขายังบล็อกพ่อค้าคนไทยอยู่ แต่อนาคตน่าจะเปิด แต่ว่าผมเรียนรู้ไว้ก่อน ไม่เป็นไร หลาย ๆ ค่าย มันมีหลาย ๆ ค่ายที่คนอื่นรู้จักอยากจะแนะนำก็แนะนำได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอเริ่มต้นที่ Redbubble ก่อน เพราะว่าคนไทยเข้าไปเยอะ และคนใช้กันเยอะพอสมควร แล้วก็มีลูกเล่นให้เราขายหลากหลายนะครับ มันเป็น print on demand พิมพ์ใส่เสื้อ พิมพ์ใส่แก้วน้ำ ก็คืองานที่ออกแบบไปนะครับในเว็บไซต์เนี่ย ถ้าเขาชอบปุ๊บ เขาจะเลือกเอาไปปริ้นลงเสื้อบ้าง ลงแก้วบ้างอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วรายได้ก็จะเข้ามาผ่านเป็นคอมมิชชั่นเข้ามา เป็นค่าออกแบบของเรา งานไหนที่เราออกแบบดี งานของเราสวยตรงใจเขา เราก็ยิ่งมีรายได้เยอะเพราะไปปริ้นเยอะ อยู่ที่ไหนเราก็มีรายได้อะเป็น passiveincome มันดีครับ มันดีเลย ก็เลยอยากให้มาเรียนรู้แล้วมาเดินไปด้วยกัน งานออนไลน์เนี่ยมันสร้างเงินให้เราได้แน่ๆ เพราะผมทำมาแล้ว แล้วตัวนี้น่าจะสร้างให้เราได้ด้วย ขอให้เรามีความรู้นะครับ วันนี้เราจะมาฟังกันคร่าวๆว่าเราเริ่มต้นจากตัวนี้ไปตัวนี้ตัวนี้ สมัครบนเว็บนี้ แล้วทำการเงินกับค่ายนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ มาพูดคุยกันนะครับโอเค ตัวแรกนะครับ ตัว ChatGPT เป็นแชทบอทนะครับ มันไม่ใช่ Google Search ที่เป็น Search Engine นะครับคนละอย่างกันตอนนี้เป็นแบบ Real Time นะครับ ก็คือ มันสามารถสร้าง prompt สร้าง prompt ก็คือสร้าง ข้อความที่ไปกำกับ ให้ AI generate เนี่ยสร้างภาพให้เรา รู้กันคร่าวๆอย่างนี้ก่อน AI สร้าง image to video ให้เรา การสร้างใน AI เนี่ยมันต้อง มี text กำกับตลอด เพื่อ control ให้มัน ได้ตามที่เราสั่ง เพราะว่าถ้าเราไม่มีตัว control พวกนี้งานมันจะ generate ไป โอ้โห มั่วซั่วมันไม่ตรงใจเรา การมี prompt หรือว่า text ไป control ตัวนี้เขาเรียกว่า prompt นะครับ ไป control ตัว AI generate เนี่ย มันจะ control ให้อยู่ในคำสั่งของเราไงครับ คุณนึกออกไหม ว่าอยากให้ได้รูปสีนี้ อยากให้ คนหน้าตายิ้มอย่างนี้ มีผมสีดำยืนอยู่บนน้ำเราก็ต้องเขียนอะไรเงี้ยนะครับ เป็นประมาณอย่างเงี้ย เราถึงต้องพึ่งตัวแชทบอทนะครับ ตัวแรกตัวแชทบอทนอกจากจะเขียน prompt แล้วนะครับ มันสามารถเขียน storyboard มันสามารถเขียนเพลง มันสามารถให้คำแนะนำอย่างอื่นได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการชื่อร้าน ผมมีชื่อร้านแบบนี้ พอดีผมตั้งชื่อร้านเพื่อที่จะไปใส่ที่เว็บไซต์ที่ Redbubble นะครับ เพราะว่าผม สมัครอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมอยากมีชื่อร้านแล้วก็ทำรูป มันต้องมีชื่อร้านแล้วก็ทำรูปนะครับ ผมก็เลยไปให้ AI Chatbot แนะนำผมมีชื่อร้านแบบนี้เขาก็แนะนำมาเลยเขาคีย์เข้าไปนะครับ พอดีผมใช้ Google ช่วยนะครับ Google ช่วยแล้วก็มา Copy ไว้ที่ Google Doc แล้วเราก็ Copy มา paste ถามที่ Chat AI ตัวนี้ พอผม paste เข้ามาปุ๊บเขาก็ตอบคำถามมาเลยปึ้ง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 ให้ข้อดีข้อเสียชื่อนี้เป็นยังไงนะครับ ผมขี้เกียจแปลขี้เกียจแปลนะครับ ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษนะคุณเขียนออกภาษาไทยอ่านออกเขียนออกภาษาไทยได้คุณก็ทำงานได้แล้ว ถ้าใครแปลเก่งก็อ่านภาษาอังกฤษได้เลย อันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับก็มานี่เลย เขาก็ตอบคำถามเราได้ตรงใจ แล้วก็เป็นจริงด้วยนะครับ โอเค คร่าวๆนะครับแชทบอทว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้ว นอกจากจะทำอย่างที่ผมบอกได้แล้วนะครับ เรื่องซอฟต์แวร์ที่มีปัญหาถามเขา เขายังตอบได้ ให้เราไปแก้ไขทำตามและแก้ไขได้จริง นี่คือความฉลาดของแชทบอทที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องใช้งานคู่กับ AI Generate นะครับ โอเค ระดับที่ 2 ก็คือตัว AI นะครับแยกเลยนะครับ ก็คือสามารถทำบทความให้เป็นรูปภาพ อีกโปรแกรมหนึ่งสร้างรูปภาพให้เป็นวิดีโอ อีกโปรแกรมหนึ่งสร้างรูปภาพให้เป็นแอนิเมชัน อีกอันหนึงเปลี่ยนหน้าคน อีกอันหนึง เอาคำพูดไปใส่ในปากคน เขียนเป็นเพลงได้มันมีหลายอย่าง ไอ้พวกนั้นมันสายคอนเทนต์ คือ ถ้าคุณสายดีไซน์ หรือว่าคุณชอบดีไซน์คุณไม่ได้เรียนมาคุณมาสายนี้ แต่ถ้าคุณสายคอนเทนต์คุณต้องไปเรียนรู้อย่างอื่นเพิ่มด้วย ซึ่งผมก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆทำภาพวิดีโอ ทำเพลงอะไรพวกนี้มันสามารถทำการ์ตูนทำได้หมดเลยนะ แล้วแต่เราถ้าคุณสายคอนเทนต์เอาไปลง YouTube สร้างช่องเนี่ยพวกนี้มันช่วยคุณได้ มันอยู่ที่คุณจะเอาไปดัดแปลง อยากให้คุณเข้ามาเรียนรู้ อยากให้คุณรู้เบื้องต้น แล้วไอเดียคุณจะคิดเองว่าคุณจะเอาไปทำอะไรนะครับ แต่ว่าสายแรกที่ผมจะทำเลยคือ passiveincome print on demand นะครับ อย่างที่พูดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ผมลองมาหลายตัวนะ มันหลายสิบตัว แต่ว่าผมลองตัวที่เจ๋งๆ ที่คนเขาใช้กันเยอะ เราไม่ต้องคิดเยอะ ตัวไหนใช้เยอะ ตัวไหนที่generate ภาพได้สวยเลือกตัวนั้น แล้วมันยังใช้ได้ฟรีอยู่ มันจะให้ใช้ฟรีในช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปมันก็ต้องเสียเงิน มันก็แน่นอนเขาไม่ให้ใช้ฟรีตลอดอยู่แล้ว ตัวที่เราใช้ฟรีเพื่อการ test หรือว่าการทดลองใช้เนี่ย เราจะไปใช้เป็นเชิงพาณิชย์ไม่ได้นะครับ ผิดกฎนะครับ คุณต้องเสียเงินให้เขาก่อนนะครับ โอเค นี่ Microsoft Bing ตัวนี้ใช้ได้ generate ภาพดีตรงพอสมควรนะครับ สีสันสดใสนะครับ ตัวที่2 Luma Luma นี้เน้นไปทาง
Image to Animation.
ที่ผม test ของผมนะครับ สร้างรูปภาพนิ่งมาแล้วสั่งให้เขาเดิน เขาก็จะสร้างมาได้เนียนใช้ได้เลยนะครับ มีหลาย ๆ ตัวที่ผมให้เขานี่ผมก็สร้างรูปจากที่อื่นแล้วมา generate เป็น image to video ที่นี่ดูครับ เนียนไหมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ตัว Luma Luma นี่ดังมากนะครับ ต้องเสียเงินแล้วเพราะว่าผมใช้ฟรีมาช่วงหนึ่งเพื่อ test แล้วก็รู้เลยว่าเขาทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้แตกแยกหน่อย ส่วนมากจะเป็นค่ายจากอเมริกานะครับ ตอนนี้เป็นตัวค่ายจากจีนนะครับ ตัวนี้ผมคัดมาหลายตัวแล้ว จีนตัวนี้ถือว่าดี สร้างได้กระทั่ง text to image text image ก็คือข้อความไปสู่รูปภาพนะครับ แล้วก็รูปภาพไปสู่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยมันทำได้ทำรูปได้สวยพอสมควร แล้วก็ทำวิดีโอได้เนียนพอสมควรนะครับ ดีกว่าค่ายอื่นนะครับ โอเค ยกไปทีละตัวนะครับ ส่วนรายละเอียดที่เจาะว่าเราจะทำยังไงนะครับ เราค่อยมาพูดกันทีหลัง ผมคุยกันคร่าวๆก่อน แล้วทุกอย่างที่ทำนะครับ ผ่านเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome นะครับ Google Chrome Firefox หรือว่า Explorer ของ Windows นะครับ เราต้องมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ไม่งั้นถ้าไม่มีพวกนี้ เพราะว่าเขาประมวลผลอัลกอริทึมผ่านเซิร์ฟเวอร์เขานะครับ มันต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค เนี่ยนะ Kling นี่ของจีนพูดไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้แนะนำคร่าวๆทีละตัวนะครับ ต่อไปเป็น Leonardo ตัวนี้คนใช้กันเยอะมาก generate ภาพได้ค่อนข้างสวย คนพูดถึงเยอะครับ อันนี้เป็นตัวหลักๆนะครับ ตัวเด่นเลย แล้วก็ตัว Adobe Firefly ตัวนี้ค่อนข้างจะดี สวย Adobe ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเขาเก่งเรื่องกราฟิกอยู่แล้ว ดูเขา generate งานออกมาแต่ละตัว มันก็ imagine จินตนาการนะครับ ค่อนข้างจะสวย นี่เห็นไหมครับต่อไปที่คนใช้กันเยอะมาก เบอร์ต้นๆของโลก คนใช้กันหลายสิบล้านคนคือ Midjourney นะครับ ตัวนี้คนใช้กันเยอะ ผมใช้ฟรีไม่ได้แล้ว ผมใช้ให้เขา test มาหลายทีแล้วนะครับ ก็เลยไม่ใช้ฟรีแล้วต้องเสียเงินอย่างเดียว โอเค เข้าใจเบื้องต้นแล้วนะครับAI ทั้งหมดที่ผมคัดมาตัวนี้ เป็นตัวแม่ๆทั้งนั้นนะครับ Redbubble ตัวนี้ผมสมัครแล้วนะครับ Etsy นี่คือใน step ต่อไป Google Translate เอาไว้ช่วยงาน อันนี้ Google Doc ที่ผม Copy พวก prompt มาเก็บไว้ออนไลน์เลย ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่คุณต้องรู้ถ้าคุณจะทำงานออนไลน์ทำงานหาเงินจากเว็บต่างประเทศนะครับ ถ้าคุณหาเงินในไทยไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณอยากจะไป worldwide คุณต้องพึ่งพวก Payoneer หรือ PayPal ผมสมัครผ่านแล้วแต่ยุ่งยาก การอัตราการแลกเปลี่ยนเงิน ก็จะสู้ตัวนี้ไม่ได้ ท่านผู้รู้หลายคนใน YouTube แนะนำตัวนี้ ผมสมัครผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ register หรือว่าส่งเอกสารยืนยันแล้วว่ามีตัวตนจริง แล้วก็สามารถ ผูกกับร้าน Redbubble เพื่อรับเงิน จากแบงก์ของอเมริกาได้แล้ว โอเค รู้กันคร่าวๆนะครับ คลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมจะพยายามทำสั้นๆนะครับ เพื่อให้ความรู้แบบ ขั้นตอนเป็นขั้นตอนเลยไม่มีการกักนะครับ เพื่อจะให้มีความรู้ไปด้วยกันไปพร้อมกัน เรามาลุยกันสักตั้งว่า AI อ่ะ มันจะทำเงินให้เราได้จริงๆไหม ถึงทำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากให้คุณมาเรียนรู้เพราะว่ามันจะมีบทบาทมาก ยังไงผมว่ามันก็ต้องทำได้สายคอนเทนต์คุณก็ไปทำช่องของคุณได้ แต่ต้องใช้เวลาเป้าหมายที่ผมวางไว้คือ 2-5 ปีที่ผมวางเป้าหมายไว้ยาวๆเนี่ยเพราะว่าผมทำงานข้างนอกไปด้วยครับ หลายอย่างเราต้องหาเงินเลี้ยงชีพด้วยแต่ว่ามีเวลาว่างเราก็มาทำตรงนี้ ผมจะพยายามลงให้มันสม่ำเสมอนะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันนะครับ เรายินดีนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยเจอกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม